ครับผมสวัสดีครับ
กาหมู
ไอ้
ใช่
มันตามเสียหรอบ่ครับ หรือตาใหญ่ โอ้สวัสดีครับผมพี่น้องทุกผู้ทุกท่านครับผม โอ้แซ่บบ่ครับผมพี่น้องกินหอยเชอรี่ครับผมแซ่บคือสิแซ่บเนาะครับเนาะโอ้ยหรือทางกินหนังครับผม เพิ่นคือสิแซ่บเนาะ ให้ผมสิอันนี้ใจเนาะเนาะ ผมสิ บ่ได้หน้าผมนะพี่น้องอ๋อ เราจะจัดหอยไปด้วยกัน สองพ่อลูกลุ่มส้ม บอกส่งคืนนะครับพี่น้องเนาะสองพ่อลูกลุ่มส้มหอยเป็นว่า น่าเกลียด มาแสบในกันพี่น้องมาแสบในกันครับผมแสบแสบนัวๆในกันครับผม พี่น้องทุกผู้ทุกท่านเนาะ ใช้ตาหอย นี่เด้หำ พอเสียตาหอยออกให้นี่ครับผมในการกินหอยเชอรี่ต้องเอาตาออกนะครับเด้อ คันบ่เอาตากับใจออกนี่เมาเลยครับผมเมาอีพออีแม่บอกข้างขวบกันแท้เลยครับผมนี่ เฮ้ย เอาหามา แสดงว่าพวกกินหอยถือแหลกครับผม เกิดมาบ่เคยพอหอยครับเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวน้องครับพอหอยมาถึงหอยหน่อยหอยใหญ่หอย จูบหอยบ่จูบโอ้ยหอยขมก็มีครับพี่น้องเอ้ยสารพัดสารเพครับผม
กรอบ
นี่ครับผม นี่ น้ำพริกเน่าครับผม เอา ใส่มือดูครับ นะครับนะ ใส่แล้วกันพี่น้อง มาตรฐานครับผม ไปเอาสุดยอด
เนี่ยมา
เอาพี่น้องเป็นไงคือหนาวขาวครับ ฮะ เฮ็ดหยังมันจะไปตั้งเขาหรอบ่ ดูแลสุขภาพด้วยครับพี่น้องเด้อ โควิดมันหลายเด้ หอยน่ะอย่าไปขามันหลาย เรื่องหอยเรื่องหยังอย่าไปกินมัน มันสิติดโควิดพี่น้อง มาครับผม เอา เรื่องครับ ลูกกินเลย ถ้าได้กินหอยเชอรี่เนาะครับพี่น้องเนาะช่วงนี้ครับพอหากินได้ครับผมหอยเชอรี่มีตลอดครับ ถึงหอยเขาสิไข่สิหยังก็บ่เป็นหยังครับผมมันคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะมันนัว กินน้ำจุ่มมันก็ไม่ออกมาเนาะ กำลังกินข้าวมาเด้อกินข้าว มาเด้อพี่น้องมาเด้อ พี่น้องครับ ผมติดเฮียงเนี่ย ผมติดเฮียงครับเนี่ย ผมย่างผ่านมาซื้อๆไหมครับ เอา ครับ ปีที่แล้ว เกือบรับแน่ครับ ปีก่อน ปีที่แล้ว นก ปากหางมาลงพี่น้อง มีทางมากินปลาดุกไปแต่กินปลาดุกไปนะ เสร็จ เงียงขวงคอมันสิ ครับ
อีหยัง
เงียงแล้วขวงคอหอยเชอรี่มันมีเงียงไหมมันจิกกินจิกกินเราไปน้องเนาะ เดี๋ยวยังกินข้าวเว้นกันครับผมนี่ครับผมไปครับมาแถบด้วยกันครับ
กินหอยเชอรี่ร่างแล้วปวดท้องตลอดเลย
ปวดท้อง บางคนก็ปวดท้องอยู่เลยครับผม อ่ะไม่เอ่ยยังไปเอากาแฟ
เอาอื่นไปเอาไก่
ไปเอาไก่ครับพี่น้องไม่เอ่ยไปเอาไก่ครับ กินไก่แล้วแซ่บนัว ไทยก็มันหอยเชอรี่เนี่ย คันเป็นประเภทแบบผมมาคือ จี จิ้มเกลือ พี่น้อง แล้วก็ ลงตรงนี่จี ก้อย ใส่มะแดงครับผม หากินดิบบ่ได้บ่ค่อยปานใดครับผม ขอตัวเข้าไปร้านได้พี่น้องเด้อพอดีซอยนี้ก็ เพิ่นไว้เป็นสถานที่กักกันศาลากลางหมู่บ้านนิดนึงครับผม แต่ว่าไอ้ข้างหน้า ไอ เริ่มสิเต็มแล้วครับผมแต่ว่าเขาสิขอพื้นที่โรงเรียนบ้านตะเคียนเป็นที่กักตัวครับผมผู้ ไอ้ กักตัวซื้อครับผมบ่ทันแม่นผู้ป่วย กลุ่มเสี่ยงครับผมกลุ่มเสี่ยงมาเด้อพี่น้อง ผมปรับตัวบ่ทันครับ มันมีแบบ คาโกเดลต้ามาอีกว่าซั่นสายพันธุ์ใหม่
กินหอยติดคอ ก็จะกินลง
มาโอมกินหอยติดคอครับ
ก็จะกินลง ว่ากินหอยเหรอ ว่าเอาแต่หอย
พาลูกลุ่มส้มหอยครับผมก็เลยหอยติดคอกัน เอาใครกันอ่ะ
เขียวมันบ่แหลกพอเทื่อ
หอยเชอรี่ครับ นี่
แล้วเพิ่ไปกลืนนำ
น้ำพริกปลาร้าพี่น้อง เอาได้กินของแพงได้สมัยแต่ก่อนให้กันซื่อๆครับผม เอาเงินใส่ถนนให้รถเหยียบแตกก็บัดยามเพิ่นกินฮอดซาดเนาะครับผม พวกที่ถือตรง สมัยก่อนโอมเลยบ่ ถือตรงเต็มตรงนี่เพิ่นเอาโยนให้รถเหยียบนี่แดกโก้คาบโก้คาบครับผมรถเหยียบแตกโก้กาบโก้กาบ บัดสมัยทุกมื้อนะครับเพิ่นกินฮอดซาดครับผมหอยเชอรี่อยู่ไสน้อครับนี่ ว้ายจ้างก็บ่ได้เลียครับผม นกปากห่างเอาไปกินเบิด มันสิรับแนวล่ะครับ เอา พี่น้อง
น้ำตาไหลเลยหอยติดคอ
จังได๋ก็ เอาหำคนละตอนเนาะ เอาสิกินหอยสิกินไก่
บ่เอา บ่เอาแล้ว
แซ่บแซ่บพี่น้อง อันนี้ก็แซ่บหมดแล้วครับผม
เอาน้อยๆพอเดี๋ยว สิอิ่มแล้ว
กินหอยติดคอเลยนะ มาทาน ผมว่าสิเอาดองไว้ เอาดองไว้อยู่พี่น้อง คัน อยาก ให้ผมสั่งดองก็คอมเมนต์มาใต้คลิปเลยพี่น้อง ผมสิดองแล้วก็
นี่ไง
ส่งให้พี่น้องครับผมโอ้มีหนอกไก่ครับพี่น้อง พี่น้องเนาะดองแล้วก็เอาไว้ตำส้ม
บ่คือบ่เข้า
ปูเข้มปูดองนะครับเนาะโอ้ กล่องอยู่ใส่นอนแดดส่องมากแก้มเบือนนะครับผม สายตาผมนี่ก็ลำเอียงไง อึ๊บ
ขอโทษเมื่อกี้
อ่ะพี่น้อง ลุมส้มหอยไหลกับลูกไส้ครับลูกไส้บอก ยอมแพ้แล้วครับผมหอยกินข้อโอ้บอกคือนะครับลุมส้มหอยว่าซั่นเอ้าพี่น้องหอยเชอรี่อวบๆอ้วมๆครับผม อุ้มๆจูมยังไงครับผมจูมยังไงอุ้ยตอนยังไงครับพี่น้อง มาตรฐาน พี่น้อง
ไม่ทาแป้ง
สงสัยพี่น้องหนาวขาวเลยผมว่า ไปเสี่ยงโควิดมาใส่เลยคิดหลายอย่าคิดหลายเลยพี่น้องสิหน้าขาวเด้อ เฮ็ดตัวคือผมนี่ หน้าใสๆพี่น้อง อย่าไปคิดหลายครับ พี่น้องมา มีทั้งหอยทั้งปลาครับผม เห็นไหมก็เอา คันว่าเรื่องหอยสู้ตายครับเอาให้หมดครับผม ไอ้แนวเบาอมบ่เคยกินหอยนะครับเนาะเพิ่นก็เลยบ่สู้ตายมันติดคอเพิ่น นี่แหละครับผม เพิ่นใส่น้ำลายหล่อลื่นบ่เกิดประโยชน์ มันกลืนลงบ่ได้ครับผมมันติดคอมันว่าหำฮะมันกลืนไปยัง ติดคอเลย
ไม่พอ
ใส่น้ำลาย ต้องใส่น้ำลายหล่อลื่นน้ำลายลงไป ถ้ากินหอย เป็นเลยพี่น้อง เอาพี่น้องแล้วก็ดูแลตัวเองของ ให้ปลอดภัยให้พ้นทุกข์อย่าไปใกล้ หม้องใดที่มันใกล้แบบ เสี่ยงๆตั้งวงกันกลุ่มไอ้การพนันการหยังกินลงกินเหล้ากินหยังกันนะครับผมตัวอันตรายเลย อยากพากันขี่รถมาใช้แน่ๆนะครับเนาะพี่น้องเนาะ ออกไปมันก็เป็นตาย้านเนาะเจอบักเดลต้านี่ครับ ย่างหาซื่อๆว่าซั่น เขาว่าอีกบ่โดนนี่ก็สิเป็นแบบคืออีสุกอีใสไปเลยว่าซั่น ปาดโตถ้าปอดบ่แข็งแรงแล้วพี่น้องมันสิบ่ตายยังเครียดบ่ครับพี่น้องเอา ตามมาครับผมคันได้ตายพร้อมกัน ก็มีแฮงครับผมคันตายคนเดียวที่มันสิเหงาเนาะพี่น้องเนาะแซ่บๆนะครับ สมัยนี้ กินหอยดีกว่าบ่ต้องเอาเรื่องมื้อดอก ได้ประโยชน์ครับ หอยติดคอมันว่า จับเปลือกไหนเปลือกไหนก็บ่มีฮอด ไอ้ตอนหอย จักสิเอิ้นตอนหอยคือโหนกหอยเนาะพี่น้องว่าเพิ่นก็บ่รู้คือกันเด้อ ใส่ศัพท์บ่เป็นครับผม เอาพี่น้องมา เพิ่นเล่นใส่ไปจนว่าครับผมบ่าวอุ้ม เซากินแล้วหอยติดคอโอ้ยใส่ไปบักหลายตอน อ่ะพี่น้องเอา โอเคครับผมจะได้ก็บอกกันคลิปต่อไปพี่น้องครับอยู่ดีมีแฮงครับผม